คุณเคยคิดไหมว่างานแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยความสุขอาจกลายเป็นฝันร้ายในเวลาเพียง สามสิบ นาที คู่รักที่เพิ่งสาบานต่อหน้าผู้คนต้องเผชิญกับสิ่งลึกลับที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุผลที่แท้จริงน่ากลัวเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ คู่รักหนุ่มสาวเพิ่งแต่งงานกันใหม่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ เพียง สามสิบ นาทีหลังจากพิธีสิ้นสุด พวกเขานั่งในรถคันหรูมุ่งหน้าไปยังโรงแรม ท้องฟ้าค่ำมืดลงอย่างรวดเร็ว เมฆหนาทึบปกคลุมจนไร้แสงดาว ถนนสายเล็กเงียบงันมีเพียงไฟถนนที่สว่างวูบวาบเป็นช่วง ลมเย็นพัดกระจกหน้าต่างสั่นสะเทือน หญิงสาวหันไปยิ้มให้สามี แต่ทันใดนั้นสายตาของเธอก็แข็งค้าง ริมถนนด้านข้างปรากฏเงาคนยืนอยู่ ผิวซีดขาวร่างกายสั่นไหว เหมือนกำลังจ้องมองเข้ามาในรถ ชายหนุ่มชะลอรถ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เสียงเครื่องยนต์กลายเป็นดังชัดกว่าปกติ อากาศในรถหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวกระซิบเสียงสั่น เธอบอกว่าสายตาของคนคนนั้น เหมือนกับคนที่เธอรู้จักดี ทั้งที่คนคนนั้นจากไปแล้วหลายปี ชายหนุ่มเหลือบมอง ร่างที่ยืนอยู่ริมถนนไม่ไหวติง สายตาคมกริบจับจ้องเข้ามา เหมือนต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง ไฟถนนข้างหน้าเกิดดับวูบ เมื่อสนิททั่วทั้งบริเวณ เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง เงาร่างนั้นกลับยืนอยู่ใกล้รถมากขึ้นกว่าเดิม ชายหนุ่มกดเบรกแทบไม่ทัน เสียงยางเสียดสีกับพื้นถนนดังแสบหู รถสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนหญิงสาวร้องออกมา หัวใจทั้งคู่แทบหยุดเต้น เขาหันไปมองอีกครั้ง ร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้ารถ ใบหน้าซีดเซียวไร้เลือดฝาด ดวงตากลมโตเบิกกว้างจนผิดธรรมชาติ หญิงสาวจับแขนสามีแน่น เธอสั่นสะท้านไปทั้งตัว ปากพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอเพียงแค่ชี้ไปข้างหน้าอย่างหวาดกลัว ชายหนุ่มกระพริบตาแรงๆ เมื่อเงยหน้ามองอีกครั้ง ร่างนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงถนนว่างเปล่าและความเงียบอันหนักอึ้ง เขาพยายามปลอบใจภรรยา บอกว่าคงเป็นแค่ตาฝาด แต่เธอส่ายหัวแรงน้ำตาคลอ เธอมั่นใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตา ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นไม่บางอย่างลอยเข้ามาในรถ เหมือนกลิ่นเสื้อผ้าที่ถูกไฟเผา คละคลุ้งจนทั้งคู่ไอออกมา ชายหนุ่มรีบหมุนพวงมาลัยหวังจะขับออกไปให้พ้น แต่ไฟถนนทุกดวงด้านหน้าเริ่มดับลงทีละดวง บรรยากาศมืดมิดสนิท เหลือเพียงแสงไฟหน้ารถที่สาดออกไป ซึ่งตอนนี้ส่องให้เห็นบางสิ่งกำลังยืนขวางอยู่กลางถนน เงาร่างนั้นยังคงเป็นคนเดิม แต่ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิมจนเห็นรายละเอียดชัดเจน ผิวหนังไม่เกรียมเป็นแผลพุพอง กลิ่นไหม้ที่แรงขึ้นยืนยันว่ามันไม่ใช่เพียงเงา หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง ชายหนุ่มเหยียบคันเร่งพุ่งตรงไป แต่แทนที่ร่างนั้นจะถอยหนี มันกลับยกแขนขึ้นชี้ตรงมาที่พวกเขา ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยแค้นเคือง เสียงเครื่องยนต์คำรามลั่น รถพุ่งทะยานตรงเข้าใส่ และในเสี้ยววินาทีที่ชนเข้าเต็มแรง ร่างนั้นกลับไม่กระเด็นไปไหน มันหายวับไปเหลือไว้เพียงเสียงระเบิดก้องกังวานในหูทั้งคู่ หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น มือสั่นไม่หยุด เธอหันไปสบตาสามี และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดในกายแข็งเป็นน้ำแข็งทันที ใบหน้าของชายหนุ่มสะท้อนแสงไฟ มีรอยแผลไหม้ดำคล้ำลามจากข้างแก้ม และกลิ่นไหม้ที่คละคลุ้งอยู่นั้น ไม่ได้มาจากภายนอกแต่กำลังออกมาจากร่างของเขาเอง หญิงสาวผงะถอยหนีไปชิดประตู ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพราก เธอไม่อาจเชื่อได้ว่าสามีของเธอ ซึ่งเพิ่งสวมแหวนแต่งงานกับเธอเมื่อไม่กี่นาทีก่อน กลับมีบาดแผลน่ากลัวโผล่ขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล ชายหนุ่มจับพวงมาลัยแน่น มือของเขาสั่นสะท้าน ผิวหนังที่มือเริ่มพองเป็นตุ่มแดง เหมือนถูกไฟลวกจนเลือดไหลซึม แต่เขายังคงพยายามขับรถต่อไป เสียงหอบหายใจของเขาหนักขึ้น ทุกครั้งที่หายใจออก กลิ่นไหม้กลับแรงกว่าเดิม ราวกับมีเถ้าถ่านซ่อนอยู่ในปอดของเขา หญิงสาวถึงกับยกมือปิดจมูกและร้องไห้สะอื้น เธอเห็นมันเหมือนกันใช่ไหม ชายหนุ่มเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า หญิงสาวพยักหน้าทั้งที่ยังตัวสั่น เขายกยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มกลับบิดเบี้ยว เหมือนคนที่กำลังเจ็บปวดอย่างสาหัส ทันใดนั้นกระจกมองหลังสะท้อนภาพบางอย่าง หญิงสาวเหลือบไปเห็น ร่างไม่เกรียมเมื่อครู่กำลังนั่งอยู่เบาะหลัง มันก้มหน้าและส่งเสียงหายใจฮึดฮัดหนักหน่วง เส้นผมที่ไม่จนกรอบค่อยๆหลุดร่วงลงบนเบาะ หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง เธอเอื้อมมือจะเปิดประตูรถ แต่ประตูเหมือนถูกล็อกจากด้านใน ไม่มีทางหนี เธอตะโกนเรียกสามีแต่เขากลับนิ่งเงียบ ใบหน้าของเขาเอียงช้าๆมาหาเธอ ครึ่งหนึ่งของใบหน้ายังเป็นปกติ แต่ครึ่งหนึ่งอีกด้านกลับไม่เกรียม ดวงตาข้างนั้นแดงก่ำจนเหมือนเปลวไฟกำลังลุก เธอแทบหยุดหายใจ เราไม่ควรแต่งงานวันนี้ เสียงเขาแผ่วต่ำแต่ก้องสะท้อนในหู หญิงสาวตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพเงาไม่เกรียมด้านหลังโน้มตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ กลิ่นเนื้อเผาไหม้แทรกซึมจนห้องโดยสารแคบลงทุกวินาที และในขณะเดียวกัน ไฟถนนด้านนอกเริ่มติดติดดับดับ เหมือนทั้งโลกภายนอกกำลังจะมอดสลาย หญิงสาวได้ยินเสียงเหมือนเปลวไฟกำลังลุกลาม ดังมาจากใต้ท้องรถเอง มือของเธอสั่นสะท้าน หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม เธอไม่รู้ว่าสามีตรงหน้าเป็นคนเดิมจริงๆหรือไม่ หรือสิ่งที่นั่งข้างเธอในตอนนี้ คือบางอย่างที่ไม่ควรจะมีอยู่ตั้งแต่แรก เธอหลับตาลงน้ำตาเอ่อริน ในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้หู เสียงที่ไม่ใช่ของสามี แต่เป็นเสียงแหบพร่าของใครบางคน ที่เคยตายด้วยไฟเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาวสะดุ้งเฮือกร่างกายแข็งค้าง เธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนจัด เหมือนลมที่ออกมาจากเตาเผา ข้างแก้มของเธอร้อนวูบขึ้นทันที กลิ่นควันไฟแรงจนตาลุกน้ำ เธอค่อยๆหันหน้าช้าๆ ข้างเบาะว่างเปล่าไม่มีใคร แต่เสียงกระซิบยังดังใกล้หู คำพูดนั้นพร่ำซ้ำ เหมือนกำลังสาปแช่งเธอให้ไม่มีทางหนี ชายหนุ่มที่นั่งข้างเธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเสียงเขาอีกต่อไป ทุ้มต่ำจนเหมือนเสียงโลหะเสียดกัน เขาเงยหน้าดวงตาแดงฉานวาววับ ผิวหนังที่ไม่ค่อยๆลามไปทั่วใบหน้าและลำคอ หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง พยายามดิ้นหนีแต่ถูกเขาคว้าแขนไว้ ฝ่ามือของเขาร้อนระอุ ราวกับถูกจับด้วยก้อนถ่านไฟแดง เธอรู้สึกเหมือนผิวหนังของเธอกำลังละลาย ทันใดนั้นไฟหน้ารถกระพริบแรง เผยให้เห็นร่างไม่เกรียมบนเบาะหลัง มันขยับตัวช้าๆโน้มหน้าออกมา ดวงตาที่กลวงโบมีเพียงแสงไฟสว่างว่าภายใน เหมือนเปลวเพลิงกำลังส่องลอดออกมา หญิงสาวพยายามทุบประตู เสียงดังปังๆสะท้อนในความเงียบ แต่บานประตูแข็งราวกับเหล็กหนา ไม่มีแม้แต่รอยบุบ เธอหอบหายใจถี่ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังขึ้นเอง แม้ชายหนุ่มจะไม่ได้เหยียบคันเร่ง รถแล่นไปข้างหน้าด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไฟถนนด้านนอกดับสนิททีละดวง ทุกอย่างรอบตัวดำมืดจนเหลือเพียงเงาไฟสว่างจากเบาะหลัง หญิงสาวร้องไห้จนแทบขาดใจ เธอตะโกนเรียกชื่อสามีอีกครั้ง แต่สิ่งที่หันมามองเธอ ไม่ใช่ชายหนุ่มที่เธอรักอีกต่อไป ใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกไฟกัดกินจนกลายเป็นโครงกระดูกดำเกรียม เขาเอื้อมมือมาแตะใบหน้าของเธอเบาๆเสียงกระซิบจากเบาะหลังก็แทรกขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้ดังชัดเจนเหมือนกระซิบอยู่ในใจเธอเอง คนที่นั่งข้างเธอไม่ใช่เขาอีกแล้ว หญิงสาวสั่นสะท้านจนพูดไม่ออก เธอพยายามเบือนหน้าหนี แต่สายตาเธอก็เหลือบไปเห็นในกระจกข้าง ภาพสะท้อนที่ควรเป็นเธอเอง กลับกลายเป็นใบหน้าที่ไม่เกรียม เต็มไปด้วยบาดแผลเลือดซึมและรอยยิ้มเย็นเยียบ หัวใจเธอหยุดเต้นวูบ ร่างทั้งร่างเย็นชืดเหมือนถูกดูดพลัง เธอไม่รู้ว่าตัวเองยังเป็นคนอยู่หรือไม่ หรือกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปร้ายนี้แล้ว หญิงสาวตัวสั่นเทิมดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอยกมือขึ้นลูบแก้มของตนเอง ผิวหนังยังคงนิ่มและอบอุ่น แต่ในกระจกสะท้อนกลับเห็นเป็นผิวหนังที่ไม่เกรียม เต็มไปด้วยแผลพุพองและรอยไม่ลึกจนเห็นกระดูก เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากเบาะหลัง มันดังก้องจนเหมือนมาจากทุกทิศทาง หญิงสาวเอามือปิดหูแต่เสียงนั้นไม่หาย ร่างไม่เกรียมก้าวออกมาจากเงามืด เงื้อมือที่มีเพียงกระดูกดำเกรียมเอื้อมมาทางเธอ เธอพยายามผลักประตูอีกครั้ง แต่มือจับประตูร้อนจัดจนผิวหนังพอง เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างไม่เกรียมโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาที่กลวงโบคู่นั้นเหมือนดูดวิญญาณของเธอเข้าไป สามีที่นั่งข้างๆไม่ได้ห้ามปราม กลับหัวเราะบิดเบี้ยวพร้อมกันกับร่างด้านหลัง ใบหน้าของเขาค่อยๆผุกร่อน กลายเป็นเถ้าถ่านร่วงหล่นทีละชิ้น แต่เขายังคงขับรถไปข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถนนที่แล่นผ่านไม่สิ้นสุด ไม่มีป้ายไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีผู้คน มีเพียงความมืดและไฟหน้ารถที่สาดไปไกลสุดสายตา หญิงสาวเริ่มรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกนาทีที่ผ่านไปกลับเหมือนเธอติดอยู่ที่นี่มานานหลายปี เธอสะอื้นถามเสียงสั่น พวกเรากำลังจะไปที่ไหน ชายหนุ่มเงยหน้ามามอง ครึ่งใบหน้าของเขากลายเป็นกะโหลกไฟที่ลุกโชน และเขาพูดชัดถ้อยชัดคำว่า เรากำลังจะกลับไปที่เดิมที่ทุกอย่างเริ่มต้น ทันใดนั้นหญิงสาวก็รู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่าน ไม่ใช่ความหนาวของอากาศแต่เป็นความเย็นที่ฝังลึกในจิตใจ เหมือนมีบางสิ่งกำลังบีบคั้นดวงวิญญาณเธอ เธอก้มมองมือของตัวเอง ผิวหนังเริ่มมีรอยแดงคล้ายแผลไฟลวก เธอกรีดร้องพยายามปัดออก แต่รอยนั้นกลับลามไปทั่วแขนและคอ กลิ่นไม่คละคลุ้งออกมาจากผิวหนังเธอเอง น้ำตาหยดลงบนรอยแผลแต่กลับไม่มีความเย็น มันเดือดพล่านเหมือนหยดน้ำลงบนเหล็กร้อน ร่างไม่เกรียมบนเบาะหลังโน้มตัวเข้ามากระซิบอีกครั้ง เสียงพร่าก้องอยู่ในหัว ไม่มีทางหนีเธอเลือกแล้วตั้งแต่รับแหวนวงนั้น หญิงสาวเบิกตากว้างหันมองนิ้วนางของตน แหวนแต่งงานที่เพิ่งสวมเมื่อสามสิบนาทีก่อน กำลังร้อนจัดจนโลหะแดงฉาน เธอพยายามดึงออกแต่ยิ่งดึงกลับยิ่งแน่น เหมือนมันหลอมรวมกับผิวหนังของเธอไปแล้ว ขณะเดียวกันรถทั้งคันเริ่มสั่นสะเทือน ไฟหน้ารถกระพริบถี่ขึ้นราวกับจะระเบิด เสียงหวีดร้องของวิญญาณดังแทรกจากทุกมุม หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับถูกกลืนหายไปในความมืดอันไร้ที่สิ้นสุด รถทั้งคันสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงโลหะเสียดสีกับพื้นถนนดังสนั่น ไฟหน้ารถแตกวูบวาบราวกับสายฟ้ากำลังฟาดอยู่ตรงหน้า หญิงสาวกอดตัวเองแน่นน้ำตาไหลพรากไม่หยุด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เธอมองไปที่สามีอีกครั้ง แต่สิ่งที่นั่งข้างเธอไม่ใช่เขาอีกแล้ว โครงกระดูกที่ลุกเป็นไฟนั่งแทนที่อยู่ตรงเบาะคนขับ ดวงตาที่ว่างเปล่าเหมือนโพรงมืด กลับมีแสงเพลิงส่องออกมาเหมือนดวงประทีปจากนรก มันหันมาช้าๆรอยยิ้มแสแยะเผยให้เห็นฟันดำเกรียม เสียงพูดแหบพร่าหนักแน่นดังออกมา เราจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงที่ที่เธอต้องอยู่ หญิงสาวส่ายหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอพยายามดึงแหวนออกจากนิ้วอีกครั้ง ผิวหนังรอบๆแหวนไหม้จนส่งกลิ่นควันคละคลุ้ง โลหะสีเงินเปลี่ยนเป็นดำเหมือนเถ้าถ่าน แต่ไม่ว่าเธอจะดึงแรงแค่ไหนแหวนก็ไม่หลุด ทันใดนั้นกระจกหน้ารถแตกกระจาย เศษแก้วปลิวฟุ้งเหมือนฝนแหลมคม ลมร้อนพัดทะลักเข้ามาเหมือนมาจากเตาเผายักย้าย หญิงสาวกรีดร้องหลบหน้าก้มตัวลง แต่เสียงกระซิบก้องดังขึ้นมาอีกครั้งจากทุกมุม เธอหนีไม่ได้เธอเลือกแล้วเธอเป็นของเรา เบาะหลังที่เคยมีร่างไม่เกรียม ตอนนี้เต็มไปด้วยเงาดำหลายร่าง พวกมันซ้อนทับกันร่างกายบิดเบี้ยว บางร่างไร้แขนบางร่างไร้ขา แต่ทุกสายตาจ้องมาที่หญิงสาวพร้อมกัน เธอหอบหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้าน มือทั้งสองเกาะเบาะไว้จนเล็บจิกลงไปในผ้า เลือดไหลออกมาตามปลายนิ้วแต่เธอไม่รู้สึกเจ็บอีกแล้ว เพราะความกลัวได้กลืนกินทุกสิ่ง ถนนด้านหน้าไม่ใช่ถนนอีกต่อไป มันกลายเป็นเส้นทางสีดำไม่เกรียม สองข้างทางมีไฟลุกโชนเป็นกำแพงสูง เสียงกรีดร้องนับร้อยดังสะท้อนออกมา เหมือนผู้คนที่ติดอยู่ในเปลวเพลิงกำลังเรียกขอความช่วยเหลือ หญิงสาวตะโกนลั่นร้องขอให้มีใครสักคนช่วย แต่เสียงของเธอสะท้อนกลับมาเพียงลำพัง เหมือนทั้งโลกนี้เหลือแค่เธอและวิญญาณที่ลุกไหม้เหล่านั้น โครงกระดูกเพลิงที่ขับรถเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่น แรงบีบทำให้เธอเจ็บจนแทบกระดูกหัก ดวงตาเพลิงของมันจ้องมาลึกในดวงตาเธอ และพูดด้วยเสียงที่เย็นเยียบยิ่งกว่าไฟที่ลุกโชน เจ้าสาวของเราที่รอคอยมานานแสนนาน หญิงสาวสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เธอรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้ถูกเลือกเพราะความรัก แต่เพราะเธอคือเครื่องบูชา เพื่อผูกพันธะกับบางสิ่งที่อยู่ในความมืดมิด และตอนนี้หนทางกลับไม่มีเหลืออีกแล้ว หญิงสาวตัวแข็งทื่อ เสียงหัวใจของเธอดังอยู่ในหูราวกับกลองศึก เธอพยายามดึงมือตัวเองออกจากการเกาะกุมของโครงกระดูกเพลิง แต่ยิ่งดิ้นแรงเท่าไหร่มือของมันกลับบีบแน่นขึ้น ราวกับเหล็กร้อนที่กดลงบนผิวเนื้อของเธอ ดวงตาของเธอพร่ามัวไปด้วยน้ำตาและควันไฟ เธอกรีดร้องชื่อสามีออกมาด้วยความสิ้นหวัง แต่สิ่งที่นั่งข้างเธอเงยหน้ามาช้าๆ เผยให้เห็นโครงหน้าของชายหนุ่มในวันแต่งงาน ซ้อนทับกับกะโหลกไฟอย่างน่าสยดสยอง เหมือนสองภาคกำลังแย่งกันครอบครองร่างเดียว ช่วยฉันถ้าเธอยังอยู่ หญิงสาวพูดเสียงสั่น โครงกระดูกเพลิงนั้นนิ่งไปชั่วครู่ แสงในดวงตาลดลงเล็กน้อยราวกับสับสน ก่อนที่เสียงอีกเสียงหนึ่งจะแทรกขึ้นมาจากเบาะหลัง เขาเลือกแล้ว เขาแลกเธอกับชีวิตของเขาเอง หญิงสาวหันขวับไปมอง ร่างไม่เกรียมมากมายในเบาะหลัง เริ่มคลานเข้ามาใกล้ช้าๆ นิ้วที่เป็นเถ้าถ่านเอื้อมมาทางเธอ เสียงหัวเราะของพวกมันดังก้องเหมือนนรกทั้งขุม เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลริน เธอจำได้ทันทีว่าก่อนแต่งงาน สามีของเธอเคยเล่าเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้ในหมู่บ้านเก่า ที่เขาเป็นคนเดียวที่รอดชีวิต และเขาเคยพูดประโยคหนึ่งด้วยเสียงแผ่วเบา ว่าไม่มีใครรอดโดยไม่มีราคาที่ต้องจ่าย ความจริงนั้นแล่นเข้ามาในหัวเธอเหมือนสายฟ้าฟาด เธอหันกลับไปมองโครงกระดูกเพลิงที่นั่งข้างเธอ น้ำเสียงสั่นพร่าออกมาจากลำคอ เธอทำข้อตกลงกับพวกมันใช่ไหม โครงกระดูกเพลิงนั้นไม่ตอบ เพียงแต่มองเธอด้วยแววตาที่เจ็บปวด ก่อนที่เปลวไฟจะลุกโชนแรงขึ้นรอบตัว เถ้าถ่านจากผิวมันปลิวว่อนในอากาศ เหมือนจะเผาผลาญทุกอย่างให้เป็นเถ้าธุลี รถทั้งคันสั่นสะเทือนรุนแรง เสียงโซ่เหล็กดังจากใต้ท้องรถ เหมือนรถกำลังถูกลากลงไปที่ใดสักแห่ง ถนนสีดำไม่เกรียมกลายเป็นรอยแยก เปลวไฟพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาจากรอยแยกนั้น หญิงสาวจับหัวใจของตนเอง รู้สึกถึงจังหวะการเต้นที่ช้าลงเรื่อยๆ ผิวหนังของเธอเริ่มแตกเป็นรอยเส้นสีดำ เหมือนลวดลายของไฟที่กัดกินไม้ แต่เธอยังไม่ยอมร้องอีก เธอจ้องไปที่โครงกระดูกเพลิง ถ้าฉันคือราคาที่ต้องจ่าย ฉันจะไม่ยอมไปเงียบๆ น้ำเสียงของเธอเริ่มแผ่วลงแต่หนักแน่น ร่างไม่เกรียมในเบาะหลังหยุดขยับ เหมือนกำลังเฝ้าดูว่าหญิงสาวจะทำอะไรต่อ เปลวไฟนอกหน้าต่างลุกสูงขึ้นราวกับผนังนรก เสียงกรีดร้องรอบตัวดังขึ้นอีกครั้ง รถทั้งคันกำลังจะพุ่งเข้าสู่รอยแยกเบื้องหน้า หญิงสาวรู้ว่าเธอเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาที ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนกินไปโดยสิ้นเชิง มือของเธอสั่นสะท้าน แต่เธอกำแหวนบนมือแน่น แหวนที่ตอนนี้ร้อนจนแทบเผามือ เธอรู้สึกเหมือนมันยังมีบางสิ่งอยู่ข้างใน บางสิ่งที่เป็นกุญแจหรืออาจเป็นระเบิดสุดท้ายที่จะปลดปล่อยเธอออกไป เธอหันไปมองหน้าโครงกระดูกเพลิงอีกครั้ง ถ้าฉันถูกเลือก ฉันก็จะเลือกด้วยตัวเอง เปลวไฟรอบตัวเริ่มสั่นไหว เหมือนบางสิ่งกำลังตอบสนองต่อคำพูดของเธอ ร่างไม่เกรียมหลายร่างเริ่มกรีดร้องดังขึ้นราวกับหวาดกลัว และในวินาทีนั้น รถทั้งคันกระโจนลงไปในรอยแยกของถนน เปลวไฟโหมกระหน่ำสูงจนบังท้องฟ้าทั้งหมด เสียงแตกหักของโลกดังสนั่น หญิงสาวหลับตาลงบีบแหวนจนเลือดซึม พร้อมกับเตรียมใจทำในสิ่งที่เธอรู้ว่าจะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาล รถพุ่งดิ่งลงสู่ความมืดเบื้องล่าง เสียงกรีดร้องของวิญญาณดังระงมจนแทบทำลายสติ แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย หญิงสาวกลับโฟกัสไปยังสิ่งเดียว คือแหวนที่ร้อนจัดบนปลายนิ้ว เธอสูดหายใจครั้งสุดท้าย และบีบแหวนจนแรงพอที่เนื้อเลือดแตกทะลัก ทันใดนั้นแสงสว่างวาบก็พุ่งออกมา ส่องกระจายทั่วห้องโดยสาร กลบเปลวไฟและเสียงกรีดร้องทั้งหมด ร่างไม่เกรียมหลายสิบร่างส่งเสียงโหยหวน พวกมันถอยหนีละลายหายไปในควันดำ แม้แต่โครงกระดูกเพลิงข้างเธอ ก็หยุดขับรถหันมามองด้วยดวงตาสับสน ก่อนที่เปลวไฟในร่างมันจะค่อยๆมอดดับ ใบหน้าของสามีเธอปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขากระซิบเสียงแผ่ว ฉันขอโทษ ฉันแค่อยากให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยกัน หญิงสาวสะอื้นน้ำตาไหลริน เธอจับมือเขาแน่นแม้มันจะยังร้อนระอุ บางครั้งการอยู่ด้วยกันไม่ใช่การหนีจากความตาย แต่คือการยอมรับความจริง แสงจากแหวนสว่างขึ้นอีกครั้ง แรงจนทุกสิ่งรอบตัวแตกสลาย เสียงไฟเสียงโซ่เสียงร้องทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความเงียบสงบ หญิงสาวลืมตาขึ้นช้าๆ เธอนั่งอยู่บนเบาะรถที่หยุดนิ่งริมถนนสายเดิม อากาศเย็นสดชื่นแสงไฟถนนกลับมาเป็นปกติ ไม่มีเปลวไฟไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของสามีที่นั่งข้างเธอ เธอหันไปมองเบาะนั้นว่างเปล่า เหลือเพียงแหวนที่ตกอยู่บนเบาะ เย็นเฉียบไร้แสงสว่างใดๆ เธอหยิบมันขึ้นมากำไว้แน่น น้ำตาเอ่อรินอีกครั้ง หญิงสาวค่อยๆลงจากรถ ก้าวเดินไปท่ามกลางความเงียบสงัดของถนน หัวใจเจ็บปวดแต่สงบอย่างประหลาด เธอรู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดจบลงแล้ว แต่ร่องรอยของมันจะไม่มีวันลบเลือนจากใจเธอ และในความมืดเงียบของคืน สายลมพัดเบาๆนำเสียงกระซิบแผ่วไกล เหมือนคำบอกลาที่เธอจะไม่มีวันได้ยินชัดเจนอีกเลย